อยากแบ่งเงินเดือนไปลงทุนเล็กน้อยเพื่อออมไว้ใช้ตอนเกษียณค่ะตอนนี้อายุ37ปีเงินเดือน 37,000 บาทบริษัทไม่มีหักกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหักค่าใช้จ่ายแล้วต่อเดือนจะเหลือ 10,000 บาทปัจจุบันเก็บไว้อย่างเดียว จึงอยากหาช่องทางลงทุนเพื่อการเกษียณ ผมให้เป็นข้อมูลเพื่อการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก่อนละกันนะครับเพราะว่าถ้าเรายังไม่รู้เลยเนี่ย อันนี้เสี่ยงแต่เครื่องมือที่ผมอยากจะแนะนำนะครับถ้าเป้าหมายเพื่อการเกษียณ ผมชวนคุณเก๋เจ้าของคำถาม ลองดูตัวที่1ครับ ประกันแบบบำนาญ นะฮะประกันแบบบำนาญนะตัวนี้เราจ่ายเบี้ยนะเป็นรายปีหรืออาจจะเป็นรายเดือนก็ได้ ระหว่างทางตั้งแต่อายุ37ไปจนถึงอายุ55ถึง60แล้วแต่รูปแบบของกรมธรรม์ ระหว่างทางตรงนี้เป็นอะไรไปก็ได้รับความคุ้มครองชีวิต แต่ถ้าไม่เป็นอะไรในช่วงนี้พ้นไปในช่วงอายุ55หรือ60ตามสัญญาก็จะได้เป็น เงินบำนาญที่จ่ายกลับคืนมานะครับ เป็นรายปีแล้วเราก็มาแบ่งใช้เป็นรายเดือนเอา นะครับ จริงๆคุณเก๋เองมีตัวช่วยก็คือกองทุนประกันสังคมตรงนั้นได้บำนาญชราภาพเป็นตัวช่วยตัวที่1นะตัวที่2ที่คุณเก๋จะได้ด้วยก็คือ เขาเรียกว่า เงินชดเชยกรณีเลิกจ้างเพราะการเกษียณนี่ถือเป็นการเลิกจ้างแบบหนึ่ง ใช่ไหมครับ อันที่2ครับที่อาจจะมองก็คือพวกกองทุนที่มีสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับผมแนะนำกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพหรือ RMF นะครับแต่ต้องศึกษาหน่อย นะครับถ้าอายุ37ใจผมเนี่ยก็เชียร์ให้ลงแบบกองผสมหรือกองหุ้นนะแต่ว่าอยากให้ศึกษาหาความรู้สักนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสี่ยงเสี่ยงก็คือว่าระหว่างทางเนี่ยมูลค่าของกองพวกนี้มันมีความผันผวนถ้าเราไม่มีความเข้าใจเราลงทุนไปแป๊บหนึ่งเราจะตกใจใช่ไหมพอตกใจทำไง <laughs> เราขายทิ้งอ้าวตายแล้วไอ้ที่ระหว่างทางมาใช่ไหมสองตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นประกันบำนาญนะครับจริงๆใช้ประกันออมทรัพย์เป็นตัวช่วยก็ได้นะครับหรือตัวกองทุน RMF นะครับซึ่งมีทรัพย์สินให้เลือกลงเยอะแยะมากเลย เรื่องของหุ้นก็มีนะครับแบบผสมก็มีกองทุนอสังหาริมทรัพย์ที่เป็น RMF ก็มี นะฮะตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องมือช่วยในการเก็บเงินเพื่อการเกษียณได้แล้วก็ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีได้ด้วยเบื้องต้นอยากให้ดูของใกล้ตัวแบบนี้ก่อน นะฮะให้ดูของใกล้ตัวแบบนี้ก่อนนะครับ